สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมารายงานหนังสือผืนดินไม่ใช่น้ำมันนะครับ ก็ในส่วนของบทนำเนี่ยสามวิกฤตสามโอกาสนะครับ ก็คือโลกอยู่ในยุคเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับ มานานถึง สองร้อย ปี การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศก่อให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่เป็นสาเหตุสำคัญของปรากฏการณ์โลกร้อนและนำไปสู่สภาวะภูมิอากาศโลกวิกฤตนะครับ ยิ่งกว่านั้นยังส่งผลทำให้น้ำแข็งขั้วโลกและธารน้ำแข็งละลายทำให้ภาวะแห้งแล้งและน้ำท่วมนะครับ โดยสามวิกฤตประกอบไปด้วย หนึ่ง ภูมิอากาศนะครับ ปรากฏการณ์โลกร้อนคุกคามความอยู่รอดของมนุษยชาตินะครับ สอง พลังงาน ภาวะ peak oil เป็นที่ยืนยันว่าหมดยุคน้ำมันราคาถูก ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักของการผลิตที่เน้นการพัฒนาสู่ความเป็นอุตสาหกรรมและการสร้างลัทธิบริโภคนิยมในทั่วโลกนะครับ สาม อาหาร วิกฤตการณ์อาหารเกิดขึ้นเพราะการบรรจบกันของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภาวะ peak oil และผลกระทบของโลกาภิวัตน์ที่มีต่อสิทธิด้านอาหาร และความเป็นอยู่ของคนจนนะครับ ในสองสามโอกาสเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามมิตินะครับ ก็คือมิติที่หนึ่งเนี่ยคือเปลี่ยนจากระบบเศรษฐกิจสากลที่ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงฟอสซิลสู่ระบบเศรษฐกิจท้องถิ่นที่ขับเคลื่อนด้วยเครือข่ายพลังงานทดแทน และฟื้นฟูปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้ดีดังเดิม มิติที่สองคือเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยเปลี่ยนจากโครงสร้างการเมืองที่ไม่เป็นประชาธิปไตยสู่ระบอบประชาธิปไตยที่มีการกระจายอำนาจทำให้ชุมชนท้องถิ่นมีสิทธิมีเสียงในสิ่งที่เกิดกับที่ดินและชีวิตของพวกเขานะครับ มิติที่สามเป็นการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมจากลัทธิบริโภคนิยมอันเลวร้ายสู่การหวนกลับไปอยู่ในจุดที่ถูกต้องนั่นคือการเป็นผู้ร่วมสร้างและ ร่วมผลิตกับธรรมชาตินะครับ
ในบทที่หนึ่งเรื่องการเมืองว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศจะเริ่มเล่าถึง เรื่องหลังจากที่เข้ายุคอุตสาหกรรมก๊าซต่างๆในโลกเพิ่มขึ้นเช่นคาร์บอนไดออกไซด์ สองร้อยแปดสิบ ต่อล้านหน่วยเป็น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ต่อล้านหน่วยในปี สองพันห้า และการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นทำให้เกิดผลกระทบมากมายที่เป็นภัยธรรมชาติเช่นในปี สองพันสาม เกิดคลื่นความร้อนในทวีปยุโรปทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าหมื่น คน หลังจากนั้นจะพูดถึงเรื่องโรงงานเนื่องด้วยการผลิตต่างๆนั้นโรงงานอุตสาหกรรมนั้นต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานจากฟอสซิลทั้งสิ้น ทำให้เกิดมลพิษมากมายจนมีโครงการค้าคาร์บอนและการซื้อขายสิทธิ์ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่แต่ละประเทศสามารถขายสิทธิ์นั้นให้แก่โรงงานได้แต่มักจะให้กับบริษัทร่ำรวยต่างๆโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจนทำให้คนจนไม่มีสิทธิ์นั้นทั้งที่บรรยากาศก็เป็นของทุกคนคนมีสิทธิ์ใช้มันและการซื้อขายสิทธิ์จึงทำให้เห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้สร้างมลพิษมากกว่าจะช่วยเหลือโลก พลังงานนิวเคลียร์ก็เป็นที่รู้จักกันว่าเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาดแต่การใช้พลังงานนิวเคลียร์นั้นต้องใช้แร่ยูเรเนียมที่เป็นสารกัมมันตภาพรังสีทำให้เกิดการใช้แรงงานคนจนในประเทศอินเดีย ที่ทำให้เกิดมาตรฐานความสะอาดของพลังงานที่ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การปล่อยก๊าซเท่านั้นแต่หมายถึงความเสี่ยงเชิงนิเวศวิทยาทั้งหมดที่มนุษย์ต้องเผชิญทั้งชีวิต
สอง วัวศักดิ์สิทธิ์หรือรถยนต์ศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่คนเคารพนับถือ น่ายกย่อง และพบได้ในทุกชาติศาสนา เดิมคนมักให้ความเคารพกับธรรมชาติ เพราะถือว่าสิ่งเหล่านี้คือผู้ให้ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนความศักดิ์สิทธิ์ของธรรมชาติเริ่มน้อยลง เพราะเทคโนโลยีเข้ามาทดแทน และตอบสนองความต้องการของมนุษย์ที่มีมากขึ้นได้ ซ้ำร้าย มนุษย์ยังนำเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาทำร้ายธรรมชาติที่แต่เดิมเป็นผู้ให้ ปัจจุบันในอินเดียรถยนต์ศักดิ์สิทธิ์กว่าวัวไปเสียแล้ว วัวและคนเดินถนนต้องหลีกทางให้รถยนต์วิ่ง การสร้างโรงงานผลิตและตัดถนนเพื่อรองรับรถยนต์ทำให้ประชาชนจำนวนมากเสียพื้นที่ทำกิน รุกล้ำที่อยู่ของประชาชน อีกทั้งยังใกล้แหล่งที่อยู่อาศัย และรถมีจำนวนมากเกินการควบคุม ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากมาย และมลพิษจากควันรถสร้างปัญหาสุขภาพแก่ประชาชน เช่น มะเร็ง และหอบหืด พืชและดินยังซึมซับสิ่งเหล่านี้เข้าไปเป็นจำนวนมาก และระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่ดีพอ ทำให้ประชาชนเลือกใช้รถยนต์แทน แต่ทางแก้ที่ดีที่สุดในปัจจุบัน คือหาทางอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืน ไม่ใช่การยกเลิกการใช้รถยนต์โดยสิ้นเชิง แต่ลดการใช้ ใช้ขนส่งสาธารณะ เพิ่มการเดิน โดยรัฐต้องเป็นตัวการสำคัญในการเข้ามาควบคุมและแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ หากสามารถตกลงและเข้าใจกันได้ ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันและช่วยเหลือกันได้อย่างยั่งยืนค่ะ
จากบทที่สามอาหารสำหรับรถยนต์หรือสำหรับคน ในบทนี้เล่าถึงการเลือกใช้เชื้อเพลิงชีวภาพ เป็นหนทางการแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศที่ผิด และยังเป็นภัยคุกคามทางธรรมชาติ เชื้อเพลิงชีวภาพเชิงอุตสาหกรรมในปัจจุบันส่งเสริมพืชเชิงเดี่ยว ซึ่งทำลายความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นการส่งเสริมให้คนรวยบริโภคอย่างฟุ่มเฟือยต่อไป โดยที่คนจนจะต้องเป็นผู้เสียสละอาหารขั้นพื้นฐาน และความต้องการพลังงานในท้องถิ่น และเป็นการส่งเสริมการเป็นเจ้าของบริษัทแบบศูนย์รวมอำนาจ การควบคุมที่ดินและชีวมวลโดยการแย่งชิงจากคนจน เชื้อเพลิงชีวภาพเชิงอุตสาหกรรมนี้ไม่ได้เป็นเชื้อเพลิงของคนจน แต่อาหารของคนจนต่างหากที่ถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานเพื่อคนรวย การที่แหล่งผลิตอาหารของคนจนต้องถูกแบ่งไปเพื่อผลิตเชื้อเพลิงทำให้อาหารไม่เพียงพอต่อทุกคน คนชนชั้นกลางต้องจ่ายค่าอาหารที่แพงมากขึ้น และไม่เพียงพอสำหรับคนจน ผู้ที่ได้ผลประโยชน์ก็มีแต่เพียงผู้ผลิตเท่านั้น แม้แต่โลกของเราเองก็ยังได้รับผลเสียมากขึ้นจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพื่อผลิตเป็นเชื้อเพลิง เอ่อ เชื้อเพลิงนี้ปล่อยก๊าซเป็นจำนวนมากกว่าการใช้เชื้อเพลิงจากแหล่งอื่นๆ ยกตัวอย่างในอินโดนีเซีย ป่าฝนถูกทำลายถึงร้อยละเก้าสิบแปด มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงกว่าน้ำมันปิโตรเลียมถึง สิบ เท่า เป็นต้น
ต่อมานะครับในบทที่สี่ก็จะพูดถึงเรื่องผืนดินไม่ใช่น้ำมันครับ ซึ่งจะเป็นบทที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวิกฤตการณ์อาหาร ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากราคาอาหารที่สูงขึ้น โดยปัจจัยที่ทำให้ราคาอาหารแพงขึ้น มักจะมาจากหลายปัจจัย อย่างเช่น การกินน้ำมัน ซึ่งเป็นปัจจัยหลักของการเกษตรอุตสาหกรรมโลกในปัจจุบัน ที่ใช้น้ำมันทั้งในด้านการผลิตปุ๋ยเคมี การทำเป็นเชื้อเพลิงอุปกรณ์อย่างแทรกเตอร์ การผลิตบรรจุภัณฑ์การขนส่ง ซึ่งเป็นการเปลืองพลังงานอย่างมากเมื่อเทียบกันกับเกษตรอินทรีย์นะครับ
ต่อไปนะครับ เราจะมาพูดถึงคำว่าผืนดินไม่ใช่น้ำมัน ซึ่งจะหมายถึงปัจจัยที่แตกต่างกันของลักษณะการเกษตรสองแบบก็คือเกษตรเชิงอุตสาหกรรม แล้วก็เกษตรเชิงนิเวศวิถีครับ ซึ่งปัจจัยสองอย่างนั้นเนี่ยก็คือน้ำมันแล้วก็ผืนดินนั่นเอง โดยสองระบบนี้จะมีระบบที่แตกต่างกัน แต่ว่าเกษตรเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีจุดอ่อนที่เปราะบางมากกว่า ทั้งเปราะบางต่อสภาพภูมิอากาศ ศัตรูพืชแล้วก็โรคครับ อย่างเหตุการณ์โรคระบาดข้าวโพดเดสทีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้เนี่ยเกษตรเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยต้องพึ่งพาปุ๋ยเคมี ซึ่งทำให้ดินเนี่ยขาดอินทรีย์วัตถุ ซึ่งจะเกิดความเปราะบางต่อความแห้งแล้งแล้วก็สภาพภูมิอากาศเป็นอย่างมากครับ และมากไปกว่านั้นเนี่ยการเกษตรเชิงอุตสาหกรรมยังต้องพึ่งพาระบบชลประทานอย่างมาก ดังนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็จะทำให้ระบบเนี่ยนี่มีปัญหาอย่างมาก เราจึงต้องเลือกเกษตรอินทรีย์ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ ก็ระบบอาหารท้องถิ่นที่นอกจากจะให้ความมั่นคงในยุคที่อากาศแปรปรวนแล้วเนี่ยยังทำให้เราผลิตอาหารที่มีคุณภาพสูงได้ และสร้างเสริมอาชีพเพิ่มขึ้นได้ด้วย ซึ่งในขณะที่ระบบเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยต้องพึ่งพาน้ำมัน แต่ว่าระบบอาหารท้องถิ่นเนี่ยต้องพึ่งพาดินที่มีชีวิต แล้วก็ในขณะที่เกษตรเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยต้องพึ่งพาของเสีย แล้วก็สร้างของเสียแล้วก็ก่อให้เกิดมลพิษเนี่ยเกษตรที่มีชีวิตเนี่ยจะไม่สร้างของเสีย แต่ว่าในขณะที่ระบบเชิงอุตสาหกรรมเน้นการปลูกพืชเพียงเดียว แต่ว่าระบบอินทรีย์เนี่ยจะเน้นความหลากหลายทางชีวภาพครับ ดังนั้นเราควรส่งเสริมให้คนเนี่ยใช้เกษตรอินทรีย์มากยิ่งขึ้น
บทสรุปนะคะ การปลดปล่อยศักติพลังการเปลี่ยนแปลงของเรา วิกฤตทั้งสามคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภาวะพีคออยล์และวิกฤตอาหารและการเกษตร ทำให้เกิดความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคหลังยุคน้ำมัน อย่างไรก็ตาม ถ้าการเปลี่ยนผ่านนั้นขับเคลื่อนโดยกระบวนทัศน์และอำนาจเดิมๆที่ก่อให้เกิดวิกฤตภูมิภูมิอากาศในปัจจุบัน ก็เท่ากับทำให้เกิดปัญหาอย่างถาวรเกี่ยวกับความไร้เสถียรภาพทางนิเวศ และความไม่ยุติธรรมทางสังคมและเศรษฐกิจ อาหารของเราถูกแปรสภาพเป็นเชื้อเพลิงเพื่อขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานด้านอุตสาหกรรม ที่ดินของคนจนกำลังกลายสภาพเป็นบ่อน้ำมันบ่อต่อๆไป แต่ที่ดินที่มีอยู่ไม่มีวันเพียงพอสำหรับเติมเชื้อเพลิงประชากร รถยนต์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และอุปสงค์พลังงานที่ไม่สิ้นสุด เมื่อนำสิทธิ์ของคนจนเข้ามาพิจารณาด้วยแล้ว หนทางเดินไปข้างหน้าเหลือเพียงทางเดียวคือ ลดอุปสงค์พลังงานของคนรวย และลดรูปแบบการผลิตการบริโภคที่ไม่ยั่งยืน ซึ่งตกทอดมาจากการพัฒนาเศรษฐกิจอุตสาหกรรมและโลกาภิวัตน์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ